สวัสดีค่ะ นี่หัวข้อวันนี้ลอกหน้าครีมลอกฝ้า อย่าหาทำนะคะ หัวข้อแรงแต่ว่าคอนเทนต์มันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะคะ เพียงแต่ว่า อยากจะออกมาเตือนเนาะเพราะว่าเคสแบบนี้มีมาบ่อยๆนะคะ แล้วก็เคสล่าสุดที่เข้ามาปรึกษาเนี่ยก็คือทำมาเยอะแหละ แล้วก็ใช้ครีมมาเยอะ แล้วก็สรุปสุดท้ายไปจบเอาที่ครีมลอกฝ้าเป็นครีมแรงนะคะ ซึ่ง ก็ ที่ที่เป็นผลที่เขาเจอนะคะ คือสรุปคือหน้าก็ดำขึ้นมาแล้วก็มีสิวด้วยนะคะ ก็เลยอยากจะมาเตือนกันนิดนึงเนาะก่อนที่เรารักษาฝ้าแล้วเราจะไปตัดสินใจเรื่องวิธีการลอกหน้าหรือในเรื่องของการใช้ครีมแรงๆอะค่ะ เพราะว่า อย่างที่พูดอยู่เสมอว่าฝ้าค่ะ คือมันมันอยู่ลึกอะมันไม่ใช่ว่าเออมันอยู่แค่ผิวข้างบน คือเวลาที่คุณไปใช้การลอกหน้า คุณไปใช้ครีมแรงๆพวกนี้ค่ะ วิธีการที่เขาทำก็คือเขาไปทำงานอยู่กับผิวชั้นบน เขาจะเน้นเรื่องของการลอกเซลล์ผิวออก เป็นการเร่งกระบวนการลอกเซลล์ผิวผลัดเซลล์ผิวแบบที่มันผิดธรรมชาติอะค่ะ ทีนี้มันก็แล้วมันไม่ได้เข้าไปรักษาตรงจุดผลิตฝ้าเนาะ ข้างล่างก็ยังคงผลิตอยู่ เพราะฉะนั้นฝ้าไม่มีทางหาย แต่เอฟเฟกต์ที่คุณจะเจอนั่นคือผิวที่แบบถูกทำร้ายอย่างหนักตามมานะคะะพูดถึงลอกฝ้าก่อน ลอกฝ้าเนี่ยจริงๆในกระบวนการนะ มันจะเป็นเรื่องของการใช้เรื่องของสารเคมีเข้ามาด้วยนะคะ มันจะมีปลอดเอ้ยไม่ใช่ปลอดสเตียรอยด์ไฮโดรควิโนนพวกนี้นะคะ ที่เคยเจอแล้วบางคนนะคะ อาจจะแบบเจอกรดด้วยนะคะ ผมเคยเจอลูกค้าที่แบบว่า หน้าไหม้มาเลยอะค่ะ หน้าแดงมาเลยอะเออเสื้อเนี้ยก็แบบต้องพักหน้าเลยนะคะ แบบยังยังไม่สามารถที่จะเริ่มครีมได้เนาะคือต้องกับเรียกว่ากลับไปกระบวนการฟื้นฟูที่แบบกลับไปทำให้มันแบบ หายไหม้ก่อนอะเออ แล้วก็ค่อยๆไปทีละ step ช้าๆนะคะ เพราะว่าหน้าเขาถูกเขาถูกกรดมาไง แต่ว่าอย่างถ้าคนที่ใช้ครีมลอกฝ้า คือผมเข้าใจนะ เวลาที่เราจะแบบรักษาอย่างนี้ใช่ไหมเวลาเราเป็นฝ้าขึ้นมาหน้าดำเนี่ย เราก็จะจิตตกถูกไหมพอเราจิตตกเราก็จะไม่มีความมั่นใจ เราก็จะเริ่มรู้สึกกังวลนู่นนี่นั่นเราก็พยายามจะสรรหาวิธีที่มันจะทำให้หน้าเราอ่ะมันกลับมาขาวเร็วๆใช่ไหมเอาฝ้าออกไปให้เร็วที่สุด แต่ว่าคุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า โดยธรรมชาติของผิวเราอะนะคะว่า ระยะเวลาผลัดเซลล์ผิวธรรมชาติของเราอะค่ะ อย่างช้าที่สุด เอ้ยไม่ใช่ อย่างเร็วที่สุดนะคะ มันเริ่มต้นที่ ยี่สิบแปด วัน นี่คือผิวของเด็กๆนะ ผิวแบบว่าในช่วงที่แบบวัยรุ่นอะกำลังสาวอะแต่ถ้าเราอายุเยอะขึ้น ไม่ค่อยชอบคำนี้เลย <laughs> มันสะเทือนนะคะ คือถ้าเราอายุเยอะขึ้นไปถึง สามสิบ สี่สิบ แบบนี้นะคะ ระยะเวลาพวกนี้มันจะยาวขึ้นอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าใน มันเป็นความเสื่อมตามวัยของเซลล์ผิวเราอยู่แล้วนะคะ ซึ่งมันก็เป็นตามวัยอ่ะ แล้วระยะเวลามันก็จะยาวขึ้นอาจจะแบบ หนึ่งถึงสอง เดือนเลยนะคะ มันขึ้นอยู่กับการดูแลผิวของเราอีกด้วยนะคะ ถ้าใครที่แบบว่าไม่ค่อยดูแลผิว ปล่อยให้ผิวแบบเหี่ยว เอ่อ ผิวปล่อยให้ผิวแห้ง ไม่ค่อยทากันแดดแบบนี้ค่ะ ระยะเวลาการผลัดเซลล์ผิวเนี่ยมันจะยาวกว่าคนอื่น ยาวกว่าคนในวัยเดียวกันนะคะ มันจะลากยาวไปถึงสองเดือนได้เลย เห็นไหมว่ากว่าที่เซลล์ผิวแต่ละชั้นจะผลัดออกค่ะ มัน บางคนถ้าเราไม่ดูแลผิวมันจะยาวไปถึงสองเดือนเลยถูกไหมแต่ถ้าผิวที่แบบอ่ะดูแลดีๆมันก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งเดือนนะคะซึ่งแน่นอนว่ากับการที่เราไปเลือกการใช้ครีมแรงๆแล้วเขาบอกว่าเจ็ดวันหน้าดีอ่าเจ็ดวันฝ้าเกลี้ยงแบบเออฝ้าจางให้เราสันนิษฐานก่อนเลยนะว่ามันจะต้องมีกระบวนการของสารเคมีหรืออะไรเข้ามายุ่งเกี่ยวนะคะเพราะว่าถ้าเขาเป็นธรรมชาติล้วนๆอ่ะเขาจะไม่สามารถที่จะทำได้ภายในเจ็ดวันหรอกเพราะด้วยระยะเวลาอย่างที่หงบอกนะคะว่าข้อเท็จจริงในในร่างกายเราอะระยะเวลาผลัดเซลล์ที่มันเร็วที่สุดที่มันจะลอกออกในแต่ละชั้นนะคะมันอยู่ที่ยี่สิบแปดวันนี่คือสั้นที่สุดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น ก่อนจะตัดสินใจเลือกครีมลองแบบศึกษาข้อมูลเขาเยอะๆฟังโฆษณาแล้วแบบเอ้ยถ้ามันเร็วเกินไปให้มันเอ๊ะให้เราเอ๊ะนิดนึงอะค่ะก่อนที่จะเลือกเนาะคืออย่าแบบว่าคือแบบอยากจะขาวเร็วหรืออยากจะใสเร็วแต่ว่าบางทีมันมันก็กลับย้อนกลับมาทำร้ายเราได้นะคะในในในการที่เราเลือกผิดนะเนาะเพราะฉะนั้นคราวนี้ทำวันนี้นะคะถ้าเรา ไปเข้ากระบวนการที่ผิดแบบนั้นอย่างถ้าเราไปลอกหน้ามาหรือเราไปใช้ครีมแรงมาแบบนี้แล้วเนี่ย เราจะต้องทำยังไงสมมติเราพลาดไปแล้วนะคะหนึ่งเลยคือ ก็หยุดหยุดหยุดการใช้ครีมแรงอันนั้นอันนั้นคือวิธีหนึ่งแล้วนะคะคือในเมื่อเรารู้ตัวเราก็หยุดแล้วใช่ไหม ทีนี้เวลาหยุดนะคะ คุณจะต้องทำใจนิดนึงนะคะรวมถึงเรื่องของลอกหน้าด้วยนะคือลอกหน้าบางคนถ้า ขั้นแรกดีมันอาจจะใสขึ้นแป๊บนึงแต่โดยส่วนใหญ่ที่ผมเจอจะไม่ดีตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะคะก็จะเจอแบบหน้าแบบพังกลับมาแล้วก็แบบว่าเออ หน้าบางต้องมาซ่อมก่อนแล้วก็แบบมีฝ้ากลับมาเยอะขึ้นนะคะ คือ ถ้าเราเอ่อ ถ้าเราหยุดครีมแล้วใช่ไหมให้ทำใจไว้อย่างหนึ่งว่าเดี๋ยวหน้ามันจะดำขึ้นมา อาจจะมีสิวด้วยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าครีมพวกนี้ค่ะอย่างที่บอกเนาะเขาไปเน้นในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวและเขาก็จะมีสารเคมีที่มันกดในเรื่องของฝ้าไว้คือมันไม่ได้ไปควบคุมการผลิตฝ้านะคะจุดที่ผลิตฝ้าเม็ดสีเมลาโนไซต์ที่มันอยู่ใต้ผิวผิวชั้นลึกของเราเขายังคงผลิตฝ้าส่งขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเพียงแต่เขาไม่โผล่มาให้เห็นเพราะเขาถูกเคมีกดไว้เมื่อวันใดที่เราหยุดครีมอันนั้นมันกำลังจะสะท้อนความจริงค่ะว่า ฝ้าที่มันถูกผลิตมาเรื่อยๆมันไม่มีอะไรควบคุมไว้มันก็โผล่ดำขึ้นมาดำขึ้นมาให้เราเห็นเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครไปใช้ครีมแรงมาช่วงแรกของการหยุดครีมต้องทำใจนะครีมมีสารนะคะทำใจอดทนนิดนึงว่าหน้ามันจะต้องดำขึ้น บางคนโชคร้ายมีสิวมาด้วยนะคะก็ต้องปล่อยให้สิวขึ้นนะคะแล้วก็รักษาสิวไปทีละ step นะคะคือคือถ้าเป็นสิวก็ใช้เวลานานกว่าคนอื่นอีกเพราะว่าคุณจะต้องเข้าไปรักษาสิวก่อนไปเคลียร์ผิวให้มันแบบ ให้สิวมันหมดก่อนนะคะถึงจะไปเริ่มการรักษาฝ้าได้เนาะเพราะว่าครีมรักษาสิวกับรักษาฝ้ามันก็จะดูแลกันคนละแบบนะคะถ้าเราลงผิดขั้นตอนแทนที่จะรักษาเร็วมันก็จะยิ่งนานเพราะฉะนั้น ถ้าวันนี้ไปใช้ครีมแรงมานะคะ แล้วไปเจอแล้วสุดท้ายแล้วแบบหน้าทั้งแบบหน้าแห้ง แล้วก็ หน้าลอกหน้าบาง เสร็จแล้วมีสิวด้วยเนี่ยต้องอดทนนิดนึงนะคะ ในช่วงแรกของการที่คุณหยุดครีมมีสารมาไอความเป็นจริงของผิวมันกำลังปะทุออกมาค่ะ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยสารเคมีกดเข้าไว้ แต่พอวันนี้ที่ไม่มีสารเคมีเนี่ยมันก็ปะทุออกมาทั้งหมด แต่สิ่งที่เราทำได้นะคะก็คือการ รักษาสิวไปก่อน แล้วก็ฟื้นฟูผิวไปด้วย ฟื้นฟูความแข็งแรงของผิวอะค่ะ ด้วยการที่กลับเข้าไปเติมน้ำให้เขา กลับเข้าไป ฟื้นฟูบำรุงทำให้เขาแข็งแรงขึ้นมา พอเขาแข็งแรงขึ้นมาค่ะ การที่เขารักษาตัวเองไม่ว่าจะรักษาสิวหรือฝ้ามันจะดีขึ้นเนาะ แล้วก็อยากจะแนะนำถ้าวันนี้เป็น แบบไปผ่านครีมแรงมา ไปลอกหน้ามานะคะ ในกระบวนการรักษาสิ่งที่หงอยากเสริมก็คือสองตัวค่ะ ก็คือเรื่องของมาสก์หน้า นะคะ กับตัวนี้ กับตัวนี้นะคะ ตัวกิน พูดถึงตัวกินก่อน คือตัวกินเนี่ยหลายๆคนแบบ ไม่ค่อยอยากกิน แต่ว่าหงอยากจะแนะนำนะ ถ้าวันนี้เราไปเจอพวกครีมที่มันทำให้ผิวเราแบบบางลงเยอะอะค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยสร้างเซลล์ผิวคุณที่มันกลับมาแข็งแรงอย่างรวดเร็วนะ ขนาดพวกฝ้าฮอร์โมนที่มันว่ายากๆยังเอาอยู่นะคะ ทำแล้วตัวนี้ กับผิวที่เป็นแค่ฝ้าติดสารมาค่ะ แล้วเน้นการสร้างเซลล์ผิวอะทำไมจะเอาไม่อยู่เนาะ เพราะฉะนั้น ช่วงของการปรับผิวเตรียมความพร้อมผิวอยากให้ทานตัวนี้ควบคู่ไปด้วยนะคะ คือเขาจะทำให้ผิวคุณแข็งแรงเร็ว และที่สำคัญคือระหว่างที่เราลงครีมฝ้าไม่ได้ ถ้าสมมติเราเป็นสิวอะเนาะ เออ ตัวนี้มันจะทำให้ฝ้าคุณจางลงเร็วนะคะ แต่ถ้าคุณอยู่ในกระบวนของการของการรักษาฝ้า ฝ้าคุณก็จะยิ่งหายเร็ว เพราะว่าเราเข้าไปช่วยผิวเขาจากข้างใน ไปช่วยทำให้แบบ เอ่อผิวมันสร้างขึ้นเร็วอะค่ะ เรื่องของเลือดมันสะอาด แล้วก็เรื่องมันเป็นเหมือนโกรทฮอร์โมนอะที่มันจะช่วยผิวเราทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นสิวฝ้ากระริ้วรอยดีหมดนะคะ ส่วนเรื่องของมาสก์ มาสก์เนี่ยเป็นตัวที่แบบว่าเหมือนฟื้นฟูผิวอะค่ะ คือตัวนี้เป็นตัวที่สำหรับทำมาเพื่อสำหรับการฟื้นฟูผิวเร่งด่วนเนาะ คือถ้าแบบว่าวันนี้เราไปเจอ สารมาใช่ป่ะ แล้วหน้าแย่มากอย่างเงี้ยแบบ ทำอะไรก็ไม่เข้าทาอะไรก็ไม่ได้ลงอะไรแล้วแพ้ไปหมดนะคะ แนะนำตัวนี้นะคะ ตัวนี้คืออ่อนโยนมากทำมาสำหรับคนผิวแพ้ง่าย เพราะผมเคยเจอลูกค้าที่แบบว่า แพ้ทุกสิ่งอย่างเลยนะ ใช้อะไรไม่ได้เลยนะคะ แต่ใช้มาสก์เนี่ยรอดนะคะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่มันอ่อนโยนและทำมาเพื่อฟื้นฟูผิวโดยเฉพาะค่ะ แล้วในนี้เป็นสารสกัด สิบกว่าชนิดที่เน้นในเรื่องของการแบบอ่าเรื่องของสิวก็ต้านการอักเสบของสิวก็มี เรื่องของฝ้าก็คือช่วยแบบ อี พี เอส วาย ที่ช่วยในการลดเลือนฝ้ากระที่แบบฝังลึกด้วยนะ เพราะเขาเป็นเซรั่มนะคะ เป็นพิโก้ที่มันลงผิวลึกนะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของแบบริ้วรอย เรื่องของ จี พี โฟร์ จี ที่เน้นการฟื้นคืนชีวิตให้ผิวนี่แหละ ถึงได้บอกว่าถ้าวันนี้แบบ เป็น เป็นสิว เอ้ยไม่ใช่ เป็นฝ้าติดสารมา ไปเจอวิธีแรงๆมานะคะ ใจเย็นๆนิดนึงค่ะในเวลารักษาเนาะอาจจะต้องอดทนในช่วงแรกแต่ไม่ใช่รักษาไม่ได้เพียงแต่ว่าเราต้องค่อยๆไปทีละ step นะคะจะไปลงครีมรักษาฝ้าเลยแบบคนอื่นเขาเนี่ยมันยังไม่ได้เนาะเพราะว่าผิวเรายังไม่ได้แข็งแรงเพียงพอแล้วก็ต่อให้ลงไปมันก็ไม่ค่อยเห็นผลอะเพราะว่าผิวที่มันไม่แข็งแรงอะค่ะเวลาการฟื้นตัวหรือการดูดซึมครีมต่างๆอะมันจะไม่เหมือนผิวที่มันแข็งแรงเนาะประสิทธิผลมันจะช้ากว่านะคะโอเคค่ะวันนี้ก็สั้นๆเนาะฝากเอาไว้นะคะอยากจะให้แบบคิดเยอะๆนิดนึงก่อนจะตัดสินใจว่าเราจะไปเลือกวิธีการที่รักษาฝ้าที่ทำให้แบบฝ้าเราหายเร็วแบบด่วนจีทันใจนะคะเพราะว่าอะไรที่มันเร็วเกินไปอ่ะมันก็มันคือมันผิดธรรมชาตินะคะมันก็ไม่ได้ส่งผลดีกับผิวเราในระยะยาวนะคะรักษากับลาชูเล่อาจจะไม่ได้เร็วทันใจนะคะแต่หงรับรองเลยว่าไม่มีหน้าพังไม่มีหน้าบางนะคะคือมันจะค่อยๆไปทีละ step แล้วผิวคุณจะแข็งแรงแล้วปลายทางที่คุณได้นะจะเป็นผิวหน้าที่เรียกว่าแข็งแรงมีภูมิคุ้มกันน่ะมีภูมิคุ้มกันกับฝ้าไม่เกิดเป็นฝ้าง่ายๆคุณแค่ทากันแดดป้องกันทุกวันแค่นั้นฝ้าก็จะไม่กลับมาอีกนะคะแล้วก็ผิวหน้าคุณจะเป็นผิวหน้าที่เด็กอ่อนกว่าวัยไปเทียบกับเพื่อนรุ่นเดียวกันเวลาไปงานเลี้ยงรุ่นน่ะคุณก็จะเป็นคนที่แบบเด็กที่สุดนะคะก็ประมาณนั้นเนาะหงเองเป็นหลักฐานคนนึงนะคะคือวันนี้สี่สิบแล้วนะไม่ค่อยมีคนเชื่อนะเวลาบอกว่าเราสี่สิบแล้วนะคนจะแบบฮะจริงเหรอจริงเหรอนะคะสี่สิบแล้วจริงนะคะสี่สิบเอ็ดแล้วด้วยอะนะคะก็ลองดูนะคะก็ปรึกษาปัญหาผิวก็ทัก inbox มานะคะผมก็จะตอบคำถามให้เองทุกทุกเคสเลยค่ะก็ถ้าจะให้ชัดเจนก็ส่งรูปมันเนาะไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะสวัสดีค่ะ